วาฬบรูด้ามีเชือกรัดที่ปากว่ายน้ำโผล่กลางทะเลกระบี่ โถนอนลูก ใครแกล้งนอนคะ หรือว่าน้องไปติดเหยื่อติดกับอะไรที่ไหนมา ทำไมถึงมีเชือกมัดปากอยู่แบบนั้น จากกรณีในโซเชียลค่ะ มีการเผยแพร่คลิปสะเทือนใจนักอนุรักษ์วาฬบรูด้านะคะ คือน้องเนี่ยมีเชือกรัดอยู่บริเวณปากค่ะ น้องก็ได้มีการโผล่อยู่ที่ทะเลกระบี่ ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งออกหาตัวน้องนั่นเองนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งค่ะ มีการโพสต์คลิปวาฬบรูด้าขนาดใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม โดยมีความยาวกว่า สิบ เมตรเลยค่ะ กำลังว่ายแล้วก็โผล่ตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำบริเวณรอบปากของน้องเนี่ยก็จะมีเชือกติดพันอยู่นะคะ เหมือนโดนมัดปากอะไรทำนองนี้ค่ะ ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกบันทึกไว้โดยชาวประมงพื้นบ้านบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ พร้อมกับระบุข้อความด้วยนะคะว่าวาฬบรูด้าน้องน่าสงสารมีเชือกติดอยู่ที่ปาก เจออยู่กลางทะเลเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ พอจะช่วยน้องเนี่ยก็น้องก็ดำลงไปใต้น้ำขอให้ปลอดภัยนะวาฬน้อย คือเขาก็จะเข้าไปช่วยนะคุณผู้ชม แต่ว่าน้องเนี่ยน่าจะกลัวคนหรือตื่นคนเนี่ยก็หนีไปซะก่อน ดำลงไปซะก่อน ต่อมาค่ะ นายวีรศักดิ์ศรีสัจจัง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนี่ยก็ทราบว่าคลิปดังกล่าว ทางอุทยานเนี่ยเห็นแล้วแหละ รู้เรื่องแล้วแหละ แล้วก็ให้ทางทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบว่าสภาพพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นทะเลระหว่างเกาะห้าแล้วก็เกาะหมานะคะ ในเขตอุทยานหมู่เกาะลันตานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้นะคะได้มีการสั่งการให้ชุดลาดตระเวนทางทะเลเนี่ยออกลาดตระเวนตลอดเวลาค่ะ เพื่อค้นหาน้องวาฬบรูด้าตัวดังกล่าว หากพบเจอก็จะหาวิธีช่วยเหลือน้อง แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการค้นหาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากแล้วก็ลำบากค่ะ เนื่องจากทะเลเนี่ยเป็นทะเลเปิดแล้วน้ำก็ลึกมากๆนะคุณผู้ชม วาฬเนี่ยอาจจะว่ายออกไปได้ไกลค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าผืน ผืนแผ่นนั้นหน้าน้ำทะเลเนี่ยมันก็กว้างนะคะ แล้วน้องเนี่ยก็ วาฬมันก็เหมือนวาฬนะคุณผู้ชม มันก็ไม่รู้ว่าจะโผล่ขึ้นมาอีกทีตอนไหน เพียงแต่ว่าคนที่ถ่ายเนี่ยเขาเห็นพอดี แต่ว่าจะไปช่วย แล้วปรากฏว่าช่วยไม่ทันค่ะอืม มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร เราก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเนี่ยโดนมัดมานานแค่ไหนแล้ว หรือว่าโดนผูกปากมานานแค่ไหนแล้วนะคะ น้องเองก็คงอยากมีอิสระค่ะ เราก็ช่วยเร่งช่วยติดตามมาอย่างเต็มที่ ส่วนเจ้าวาฬบรูด้าเนี่ยค่ะ มุกก็จะขออธิบายลักษณะมันก่อนว่าน้องเนี่ยได้รับการเข้าสู่ลิสต์สัตว์สงวนของประเทศไทยเป็นลำดับที่ สิบหก ด้วยนะคะ ลักษณะของวาฬสายพันธุ์นี้ก็คือเหมือนว่าจะมีลำตัวเรียว ผิวหนังของน้องนี่ก็จะเรียบๆ ครีบหลังเนี่ยจะมีขนาดเล็กค่ะ เป็นรูปโค้งค่อนไปถึงแบบปลายทางครีบคู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีแบบปลายแหลมๆด้วยนะคะ บริเวณส่วนหัวเนี่ยมันก็จะมีแนวสันนูนๆอยู่สามสัน มีร่องใต้คาง สี่สิบเจ็ดสิบ ร่องอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะเด่นของวาฬสายพันธุ์นี้ก็คือจะมีลำตัวเรียว ผิวหนังเรียบนั่นเองค่ะ เออ คือเหมือนว่าน้องลักษณะมันจะเด่นกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ หรือว่าปลาชนิดอื่นๆนะคะ ร่องของน้องเนี่ย ร่องใต้คางเนี่ยมันจะยาวไปถึงสะดือเลย หรือว่าพ้นแนวสะดือไปเลยแหละ ส่วนวาฬบรูด้าเนี่ยนะคะ น้องไม่มีฟันนะคุณผู้ชม มันมีแต่ซี่แบบกรองเล็กๆสีเทาๆน่าจะเป็นแบบคล้ายๆฉลามหรือเปล่ามุกก็ไม่แน่ใจมุกก็ไม่เคยเห็นวาฬบรูด้าเคยเห็นแต่ในรูปนะคะ คือเหมือนน้องเนี่ยจะใช้แบบซี่กรองเล็กๆเนี่ยแหละมาใช้กรองอาหารแล้วก็กินอาหาร เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับเหยื่อนั่นเองค่ะ น่าจะแบบเวลาว่ายเข้าไปปุ๊บก็เหยื่อก็เข้ามาฟรึบฟรึบฟรึบอย่างที่เราเคยเห็นในสารคดีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะเจอน้องเนี่ยได้ช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนก็คือเดือนนี้แหละค่ะ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวค่ะ น้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยนะคะ ยังไงก็ขอภาวนาให้เจอน้องเร็วๆค่ะ คุณผู้ชมสงสารน้องนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม